วางไว้แล้วก็สิมาเก็บบัดนี้ รถสิมาไถให้จ้ะรถเขาสิมาไถให้ เลยสิมาเก็บจ้ะเพื่อนๆเก็บลบรถ อาจสิเก็บหลีกรถจ้ะพี่น้อง มามามาเก็บไม้ซอยยะลี่จ้ะ ไม้หยังบ่เก็บไว้ถ้าเผาทานไม้ยูคาจ้ะเพื่อนๆไม้ อ้าให้เพิ่นเว้นเอาให้เพิ่นเว้นเอาจ้ะซุ่มนี่ เว้นเอาจ้ะตัวนี้เว้นเอา เพราะว่ามันกองใหญ่เมื่อย ห้องน้อยยะลี่ก็สิเก็บต่อจ้ะ คลิปนี้ก็พ่อซ้ำนี่พี่น้องยะลี่ก็สิทำงานต่อไปจ้าอ่าเก็บแต่กองนี่ล่ะเนี่ย เก็บแต่กองนี่ล่ะ เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้ หายายลี่ก็บ่เห็นหุงจ้า เอาแค่นี้ก็เนาะพี่น้อง ตัวน้อยมันก็ไว้ถ้าอ้อยไว้ถ้าดังจ้ะเพื่อนๆ ฝุ่นกองใหญ่เก็บบ่เบิดเอาไว้หัน เก็บคือสิบ่เบิดจ้ะเพื่อนๆ เก็บหลีกรถจ้าเก็บหลีกรถ วางไว้ เก็บหลีกรถจ้าเก็บหลีกรถ วางไว้ อาจสิเก็บหลีกรถจ้ะพี่น้อง มามามาเก็บไม้ซอยยะลี่จ้ะ ไม้หยังบ่เก็บไว้ถ้าเผาทานไม้ยูคาจ้ะเพื่อนๆไม้อ่าเก็บแต่กองนี่ล่ะเนี่ย เก็บแต่กองนี่ล่ะ อ่าให้เพิ่นเว้นเอาให้เพิ่นเว้นเอาจ้ะซุ่มนี่ เว้นเอาจ้ะตัวนี้เว้นเอา เพราะว่ามันกองใหญ่เมื่อย ไปหอดใส่แล้ว หักเอาหักเอา ใจ เผาถิ่มก็สิได้เอามาเผาเป็นถ่านพี่น้องนี่น้อยนี่ก็เผาได้เป็นถ่านคือกันจ้ะพี่น้อง เผาได้เป็นถ่านคือกัน เก็บเก็บมาพี่น้องมาเก็บซอยกัน มาเก็บซอยยายลี่เนี่ย เหลือซุ่มปลายเพิ่น ตัวหน่อยมันก็ไว้ถ้าอ้อยไว้ถ้าดังจ้ะเพื่อนๆ ฝุ่นกองใหญ่เก็บบ่เบิดเอาไว้หัน เก็บคือสิบ่เบิดจ้ะเพื่อนๆเล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อย เก็บซอยกันพี่น้องมาเก็บซอยกันจังแล้วไว้พี่น้อง มาเก็บซอยกันพี่น้องน้อยเล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อยจ้ะ เก็บบ่เบิด ไม้ใหญ่ก็ไปเผาแน่น่ะเหลือแต่ซุ่มน้อยซุ่มปลายมันจะเพื่อนจ้าตัวได้น้อยตัวได้ใหญ่ก็เก็บจ้ะ น้อยก็เก็บใหญ่ก็เก็บจ้ะเพื่อนๆ สิเผาทิ่มก็สิ เก็บซอยกันพี่น้องมาเก็บซอยกันจังแล้วไว้พี่น้อง มาเก็บซอยกันพี่น้องน้อยเล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อยจ้ะ อ่ามีแต่ไม้ยูคาจ้า ไม้เล็กไม้น้อยก็ไว้ถ้าอ้อยจ้ะเพื่อนๆนะ ไม้ เก็บซอยกันพี่น้องมาเก็บซอยกันจังแล้วไว้พี่น้อง มาเก็บซอยกันพี่น้องน้อยพี่น้อง เก็บซอยแม่พี่น้องมาเก็บซอยแม่ สิเผาทิ่มก็สิมันจะซุ่มใหญ่ก็เผาไปนำแล้ว เผาไปเลยพี่น้อง เก็บซอยแม่พี่น้องมาเก็บซอยแม่ พี่น้อง เก็บซอยแม่พี่น้องมาเก็บซอยแม่ เล็กๆเก็บไว้ถดังพี่น้อง เก็บไว้ถดัง น้อยๆเล็กๆก็บ่ถิ่มจ้า เก็บไว้เก็บไว้ ไปหอดใส่แล้ว หักเอาหักเอา เหลือซุ่มปลายเพิ่น เล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อยจ้ะน้อง เก็บซอยแม่พี่น้องมาเก็บซอยแม่ เล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อยจ้ะยูคาเนี่ย ไม้ยูคากองไว้เนี่ยกองไว้จ้ะกองไว้ กองไว้ก็จะนี่ก็สิมาเก็บจ้ะกองหนึ่งพี่น้อง เก็บซอยแม่พี่น้องมาเก็บซอยแม่ เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้ หายิลี่ก็บ่เห็นหุ่งจ้า เอาแค่นี้ก็เนาะพี่น้อง อ้าวให้เพิ่นเว้นเอาให้เพิ่นเว้นเอาจ้าซุ่มนี่ เว้นเอาจ้าตัวนี้เว้นเอา เพราะว่ามันกองใหญ่เมื่อย สิเผาทิ่มก็สิ เก็บเก็บมาพี่น้องมาเก็บซอยกัน มาเก็บซอยยายลี่เนี่ย ใส่เข้าใส่เข้าฮักเออ เข้าฮักเข้าฮัก อ่ากองนี่กองใหญ่นี่คือสิบ่เก็บพี่น้อง สิเผาทิ่มก็สิเล็กไม้ใหญ่ไม้น้อยก็เก็บไว้จ้ะ เก็บไว้ถ้าอ้อยของน้อยยายลี่ก็สิเก็บต่อจ้ะ คลิปนี้ก็พ่อซ้ำนี่พี่น้องยายลี่ก็สิทำงานต่อไปจ้าของน้อยยายลี่ก็สิเก็บต่อจ้ะ คลิปนี้ก็พ่อซ้ำนี่พี่น้องยายลี่ก็สิทำงานต่อไปจ้า เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้ หายายลี่ก็บ่เห็นหุ่งจ้า เอาแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเล็กๆเก็บไว้ถดังพี่น้อง เก็บไว้ถดัง น้อยๆเล็กๆก็บ่ถิ่มจ้า เก็บไว้เก็บไว้ ไปหอดใส่แล้ว หักเอาหักเอา พี่น้อง เก็บซอยเนี่ยพี่น้องมาเก็บซอยเนี่ย จ้าตัวได้หน่อยตัวได้ใหญ่ก็เก็บจ้ะ หน่อยก็เก็บใหญ่ก็เก็บจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เก็บไว้ถ้าโอ้ย ซุ่มนี่ซุ่มหน่อยมัน เก็บหลีกรถจ้าเก็บหลีกรถ ว่างไว้ ตัวหน่อยมันก็ไว้ถ้าโอ้ยไว้ถ้าดังจ้ะเพื่อนๆ ฝุ่นกองใหญ่เก็บบ่เบิดเอาไว้หัน เก็บที่สิบ่เบิดจ้ะเพื่อน ตัวหน่อยมันก็ไว้ถ้าโอ้ยไว้ถ้าดังจ้ะเพื่อนๆ ฝุ่นกองใหญ่เก็บบ่เบิดเอาไว้หัน เก็บที่สิบ่เบิดจ้ะเพื่อนเล็กๆเก็บไว้ถ้าดังพี่น้อง เก็บไว้ถ้าดัง น้อยๆเล็กๆก็บ่ถิ่มจ้า เก็บไว้เก็บไว้ มันจะซุ่มใหญ่ก็เผาไปนำแล้ว เอาไป เก็บเก็บมาพี่น้องมาเก็บซอยกัน มาเก็บซอยยายลี่เนี่ยใจ เผาถิ่มก็เสียดายเอามาเผาเป็นถ่านพี่น้องนี่น้อยนี่ก็เผาได้เป็นถ่านคือกันกับพี่น้อง เผาได้เป็นถ่านคือกันแล้วก็ยังเหลือนี่น้อยเล็กๆนี่ก็เผาพี่น้อง น้อยๆเล็กๆนี่ก็เผา บ่ถิ่มจ้ะพี่น้องบ่ถิ่ม เก็บแต่กองนี่ก็มาเก็บซอยกันเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บซอยกันจ้ะเพื่อนๆ ไปหอดใส่เลยยายลี่บ่เห็นหู เล็กๆเก็บไว้ถดังพี่น้อง เก็บไว้ถดัง น้อยๆเล็กๆก็บ่ถิ่มจ้า เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้พี่น้องเก็บไว้ หายายลี่ก็บ่เห็นหูจ้า เอาแค่นี้ก็เนาะพี่น้อง เก็บซอยกันพี่น้องมาเก็บซอยกันจังแล้วไว้พี่น้อง